ขอบคุณ เมื่อไม่กี่วันมานี้นะ มีคน เอาเสียงแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวของอาตมา ไปดัดแปลง นะไม่ใช่เพื่อเผยแผ่ธรรมนะ แต่เพื่อขาย ยา ยาแก้เบาหวาน อันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะก่อนหน้านี้ก็ แอบอ้างเอา เสียงเอาภาพเคลื่อนไหวอาตมาไป หลอกขายยา รักษาริดสีดวงทวาร และไม่ใช่อาตมาคนเดียวที่โดนนะ พระรูปอื่นก็โดน รวมทั้งหมอชื่อดัง ครูบาอาจารย์ที่มีคนเคารพนับถือก็ ถูกแอบอ้าง เพื่อขายยา นะ อันนี้เนี่ยผิดกฎหมายนะ เมื่อวานนี้มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคก็ออกแถลงการณ์ นะ ชี้แจงให้ประชาชนทราบว่าการทำเช่นนี้เนี่ย มันเป็นการฉ้อโกงหลอกลวง แล้วก็ผิดกฎหมายเรียกพรบคอมด้วย แล้วก็บอกว่าผู้เสียหายเนี่ย คือผู้ที่ถูกหลอก และผู้ที่ถูกแอบอ้างนี่ สามารถจะฟ้องร้องเอาผิดได้ นะ ตอนนี้ก็มีการไป แจ้งความ ที่สถานีตำรวจแล้ว ในฐานะที่ผู้ที่ถูกแอบอ้าง แล้วก็มีการรายงานไปที่ Facebook แล้วก็ YouTube นะ ปรากฏว่าคลิปที่ว่านี้ก็ ตอนนี้ก็ถูกบล็อกไปเรียบร้อยแล้ว แต่คงจะมาอีกเรื่อยๆนะเพราะว่า ลงทุนไม่ยากและเดี๋ยวนี้เนี่ย เขาใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า AI ปัญญาประดิษฐ์ คนที่ดูคลิป ของอาตมาเนี่ยหรือที่แอบอ้างว่าเป็นของอาตมาเนี่ย ก็คงหลงเชื่อนะเพราะว่า คำพูด เสียงที่ออกมานี่ก็ เหมาะเจาะกับ การขยับของปากนะ แต่นั่นเป็นเพราะว่า AI เขาทำได้ แต่ถ้าพิจารณาดูดีๆเนี่ยก็จะพบว่า น้ำเสียงเนี่ย มันไม่เหมือนกับของอาตมา ทีเดียวนัก ยิ่งจังหวะจากคนแล้วก็แตกต่างกันมาก ที่สำคัญคือเนื้อหานะ เพราะถ้าใครที่ติดตาม การบรรยายอาตมาก็จะรู้ว่าอาตมาไม่เคยโฆษณาขายยาหรือโฆษณาขายอะไรเลย แม้แต่หนังสือของตัวเองก็ไม่เคยโฆษณา นะ มีแต่ พูดถึงหน่วยงานต่างๆที่เขาทำความดี ช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนยากไร้ เชิญชวนให้ไปบริจาคเงินให้กับคนเหล่านั้นองค์กรเหล่านั้น ซึ่งทั้งหมดก็เป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ไม่ใช่ตัวบุคคล เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ได้ดูคลิปที่ว่าเนี่ยซึ่งอาจจะหลงเหลือ อาจจะเผยแผ่ทางไลน์ก็ได้นะเพราะว่า ทางอื่นทาง Facebook ทาง YouTube อาจถูกบล็อกแล้วแต่ทางไลน์นี่ก็ยังมีการเผยแผ่กันได้ ด้วยความหวังดีนะของคน ที่เผยแผ่แล้วก็เชื่อ ว่าอาตมา พูดจริงนะ แล้วก็มีคนเชื่อนะมีคนติดต่อมาที่วัดนะ <laughs> ขอซื้อ นะ ยาแก้เบาหวาน ก็ไม่รู้ว่าเอาเบอร์วัดมาจากไหนนะ แล้วก็ น่าเห็นใจนะคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ย อะไรที่ จะช่วยตัวเองเนี่ยหายจากโรคนี้ได้ก็เอาทั้งนั้นแหละโดยเพราะ เมื่อพบว่าแพทย์แผนใหม่หรือการแพทย์แผนใหม่เนี่ยมัน ไม่สามารถจะเยียวยาได้อย่างแท้จริง เรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะว่า สมัยนี้เนี่ย เราต้องใช้สติปัญญากันให้มากแต่ก่อนเนี่ยเรามีเทคโนโลยีผ่อนแรง ทำให้เราไม่ต้องใช้แรงมาก ระยะหลังนี่เรามีเทคโนโลยีผ่อนสติปัญญา โดยเฉพาะ AI ปัญญาประดิษฐ์ หลายคนก็เลย ไม่ค่อยใช้สติปัญญาเท่าไหร่ แต่ตรงข้ามในยุคนี้เนี่ยยิ่งมีเทคโนโลยีผ่อนสติปัญญามากเท่าไหร่ยิ่งต้องใช้สติปัญญามากขึ้น เพราะว่า ของปลอม fake news ภาพเสียง ข่าวที่ หลอกลวง อาจจะหลอกลวงเพื่อเอายอดไลค์ หรือหลอกลวงเพื่อ ขายสินค้ามันมีเยอะมาก เพราะว่าต้นทุนมันทำง่าย และเดี๋ยวนี้เนี่ย มันเข้าถึงเราได้ง่าย แต่ก่อนใครจะหลอกลวงขายของให้กับเราเนี่ย ทำได้ยากเพราะว่าอยู่คนละทวีปคนละ ซีกโลกคนละจังหวัด แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาเข้าถึงเราได้ง่ายมากเลย เพราะอะไรเพราะว่าเราใช้โทรศัพท์มือถือ มิจฉาชีพตอนนี้มันเยอะมากนะ เพราะว่า เข้าถึงตัวเราได้ง่ายผ่านโทรศัพท์มือถือ แล้วก็มีอุบายต่างๆมากมายที่เรา ถ้าตามไม่ทันนี่ ก็จะพลาดท่าเสียที แต่ถ้ามีสตินะ มันก็ทำให้เราเนี่ย ไม่ตกเป็นเหยื่อเขาได้ง่าย สติสำคัญมากนะโดยเฉพาะเวลาเราเสพข้อมูลข่าวสารเนี่ยถ้าไม่มีสติก็หลงเชื่อ แต่ไม่ใช่แค่เสพข้อมูลข่าวสารนะเสพของใช้ของกินก็เหมือนกัน เดี๋ยวนี้เรา ของต่างๆมันราคาถูก แต่ก่อนน้ำตาลราคาแพงแต่เดี๋ยวนี้น้ำตาลราคาถูกมาก อาหารอะไรก็ตามนี่มีน้ำตาลมีของมี รสหวานกันทั้งนั้นเป็นตัวนำและเป็นเพราะเราไม่รู้จักมีสติใช้สติในการเสพ นะ เราก็เลยติดหวาน ติดมันติดเผ็ด นะ เสร็จแล้วก็ทำให้ร่างกายเราแย่ จริงๆโรคเบาหวานเนี่ย ถ้าเรา รู้จักควบคุมสักหน่อยนะควบคุมการเสพเนี่ยอย่าไปกินหวานมาก ต้องใช้สตินะเพราะว่าคนเราเนี่ยชอบหวานอยู่แล้ว แต่ถ้าเรามีความยับยั้งชั่งใจเนี่ยเราก็จะไม่ กินหวานมาก แล้วต้องมีความรู้ด้วยนะว่า ร่างกายเราเนี่ยต้องการน้ำตาลวันละเท่าไหร่32 กรัม แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยแค่ น้ำขวดเนี่ย มันก็มีน้ำตาลไปแล้วเนี่ย36 กรัม ยิ่ง ชาด้วยแล้วเนี่ยนะ ชาที่บรรจุขวดเนี่ยชาเขียวเนี่ย40 กรัมเนี่ย และพอเราไม่มีความรู้เราไม่สนใจดูฉลาก เราติดในรสชาติแล้วก็เสพเข้าไป เสร็จแล้วก็เป็นเบาหวานนี่เป็นเบาหวานกันง่ายมากเพราะว่าเราใช้สติกันน้อยในการบริโภค และยิ่งเราไม่มีสติในการเสพข่าวสารด้วยเราก็ยิ่งหลงเชื่อว่า มี ยา แก้เบาหวานได้ที่จริงเนี่ย ถ้าเราหมั่นออกกำลังกายสักหน่อยควบคุมอาหารมากๆเนี่ย แม้เป็นโรคเบาหวานก็จะบรรเทาได้ แต่ว่า พวกเราชอบทางลัดนะ ยิ่งถ้าเป็นยาด้วยแล้วเนี่ย ไม่ต้องออกกำลังกาย ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องคุมจิตคุมใจไม่ต้องยับยั้งชั่งใจกินแล้วกินได้ กินเหมือนเดิมแต่ว่ากินยา ก็คิดว่ามันจะหาย แต่ว่าอันนี้ก็เลยทำให้เราเนี่ยตกเป็นเหยื่อของคนที่ คิดจะหลอกลวงเรา นะ ผู้คนเนี่ยชอบนิยมทางลัด ก็เลยตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะที่เขาเสนอยา นะแก้เบาหวานยาแก้โรคหัวใจยาสารพัด หลายคนก็เลือกทางนี้เพราะว่ามันดีกว่าการออกกำลังกายดีกว่าการคุมอาหาร แต่ถ้าเราใช้สติใช้ปัญญาสักหน่อยนะก็จะพบว่า คลิปพวกนี้เนี่ย มันหลอกเรา เวลาเสพข่าวสารเราก็จะระมัดระวังมากขึ้น แล้วเราก็ตระหนักว่า ทุกวันนี้เรามีภัยอยู่ในอุ้งมือเราภัยที่ว่านี่คือโทรศัพท์มือถือ เป็นภัยใกล้ตัวมากที่มันสามารถจะเป็นสื่อให้มิจฉาชีพมา หลอกเอาเงินเราหลอกขายของเพื่อ ให้เราเนี่ยเสียเงิน เสียเงินไม่พอนะบางทีได้ของมาเนี่ยของไม่ดี อย่างเช่น คลิปที่อ้างชื่ออาตมาเนี่ยหลอกขายยา แก้เบาหวานเนี่ย ตอนนี้อย.ก็ประกาศแล้วว่าเป็นยาที่อันตรายเขาไม่รับรอง อย่าซื้อ แต่คนเนี่ยก็หลงเชื่อสรรพคุณนะ พอซื้อเข้าไป สุขภาพแย่ เสียเงินเสียสุขภาพด้วย นะและต่อไปก็อาจจะ เสียอย่างอื่นมากอีกเพราะว่าพอเชื่อง่ายก็โดนสแกมเมอร์มิจฉาชีพหลอกเอาเงินไปต่างๆนานา เพราะนั้นเนี่ย ต้องระมัดระวังให้ดีนะ สมัยนี้เนี่ยแม้จะมีเทคโนโลยี ผ่อนสติปัญญานะแต่ว่า เรายิ่งต้องใช้สติปัญญาให้มากขึ้นในการเสพข่าวสารในการเสพสิ่งต่างๆอย่าเอาแต่ สนองความพอใจ หรือปนเปื้อกิเลสของเรา แล้วใครที่ได้ดูคลิปนี้ก็ให้รู้นะนี่ของจริงนะไม่ได้มีการเติมแต่ง นะให้ลองสังเกตด้วยใช้วิจารณญาณหน่อย คลิปอื่นเนี่ยปลอมแต่คลิปนี้เนี่ยจริงแน่นอนเลยนะ เพราะนั้นเนี่ยแต่ว่าอย่าหลงเชื่อนะก็เอาไปพิจารณาดูว่าที่อาตมาพูดนี่จริงไหม ต้องใช้วิจารณญาณใช้สติใช้ปัญญาเสมอนะไม่ใช่พูดถูกใจแล้วเชื่อหมด ถูกใจแต่ว่าไม่ถูกต้องก็มีนะต้องระมัดระวัง เอาเตรียมรับพร ชิตังปฏิตังตุมหังคอยแต่ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วขิปเมวะสมิชตุ สำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ โทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ โชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี พีติโยวิวัชชันตุความอันตรายทั้งปวงจงบำราศไป โควินาศตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย เตภวัตวันตรายโยอันตรายอย่ามีแก่ท่าน ทีกาตุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน วิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สิบประการคืออายุวันนาสุขภละ เจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตา เทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สังฆานุภาเวนะ แห่งพระสงฆ์สัทธาโสถีภวันตุเต สวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด ปฏิสังขายโยนิโสปิตาปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายนามัทายนามันธนายนาวิภูสนายะ เทวะอิมาสกายะสัจจิยายาปนายะวิหิงสุปรัตติยา นุคหายะอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเทสามิ ตเมภเวสติอนวัฏตาจะภาสุวิหารโรจาติ